กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมขยะรีไซเคิลแลกอุปกรณ์การเรียนนะคะ อันนี้เราจะกำหนดเช่น สมมตินะคะ5ขวดต่อ ยางลบ1ก้อนแบบนี้นะคะ หรือ20ขวดต่อ ดินสอ1แท่งนะคะ กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมขยะรีไซเคิลชิงโชคนะคะ อันนี้นักเรียนจะมาฝากเป็นส่วนตัวนะคะ มาบันทึกไว้นะคะ ทีนี้ ทางคณะเรานะคะทางคณะครูผู้รับผิดชอบเรา ได้กำหนดนะคะ40ขวดต่อ1คูปองนะคะ ในคูปองนั้นก็จะมี ชื่อคนฝากและก็ชั้นนะคะชั้นเลขที่นะคะ ถ้าได้40ขวดก็มาแลก1คูปองนะคะแลก1คูปองจากนั้นเราก็จะ เอาคูปองไปจับฉลากนะคะ ทำเป็นรายเดือนนะคะเดือนละ1ครั้งนะคะ สำหรับรางวัลก็จะเป็นรางวัลชิ้นใหญ่พอสมควรนะคะ